FC ทุกท่านนะคะป้าแมวไม่ได้หายไปไหนนะคะป้าแมว กู้บอนสีขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ ต้นไหนไม่ดีก็ตัดใบทิ้งแล้วก็ทำใหม่ค่ะวันนี้ทั้งวันเลยค่ะไม่ได้รับสาย FC เลยแล้วก็ ทุกท่านที่เคารพด้วยนะคะป้าแมวก็ต้องรีบทำบอนสีเนาะแต่ป้าแมวก็ตอบกลับนะคะ ค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณ ท่านที่อยู่ด่านขุนทดนะคะที่ป้าแมวส่งบอนสี ส่งผิดไปนะคะจาก จังหวัดกระบี่อันที่จริงไม่ต้องไปลงจังหวัดกระบี่เนาะ แต่ไปลงด่านขุนทด2กล่องเลย ค่ะ FC ท่านก็ยินดีส่งกลับคืนให้ป้าแมวนะคะแล้วก็ ท่านที่อยู่จังหวัดกระบี่ก็ไม่ถือโทษโกรธป้าแมวนะคะแต่ป้าแมวก็ส่งของส่งบอนสีไปให้ใหม่แล้วนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณน้ำใจทุกท่านเลยค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณแล้วก็ ขอกราบงามๆเลยนะคะกราบงามๆเลยค่ะกลางดวงใจของทุกท่านเลยนะคะค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็มา นำเสนอบอนสีของป้าแมวนะคะ นี่นะคะฝนก็มาอีกแล้วค่ะบ้านป้าแมวเนาะโอ้ยอย่าตกมาทางบ้านป้าแมวมากนักเลยสงสารป้าแมวเถอะบอนสีป้าแมวก็ จะท่วมน้ำแทบไม่เหลืออะไรแล้ว นะคะ FC ทุกท่านค่ะก็วันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่งแรงใจมาหาป้าแมวทุกท่านเลยนะคะขอขอบคุณมากค่ะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ลูกไม้นะคะลูกไม้ที่ป้าแมวนำเสนอไปเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะที่เขาเริ่มกัดสีออกมาแล้วนะคะ บางอันเขาเป็นเขียวแบบนี้เขียวแบบนี้เขาก็กัดสีออกมานะคะเขาจะกัดสีเป็นด่างเหลืองออกมานะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะเป็นฟอร์มกอนะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะ นี่ฟอร์มกอนะคะ นี่ป้าแมวให้ดูนะดูใต้ต้นแต่ละกอนะคะใต้ต้นแต่ละกอก่อนเนาะนี่ ท่านจะเอา กระถางไหนบอกป้าแมวได้นะคะกระถางละ50 บาทนะคะทุกกระถางนะคะนี่นะคะเขาจะเริ่มกัดสีออกด่างๆมาแบบนี้เนาะนี่ แต่ละกอไม่เหมือนกันนะคะแต่ละกอไม่เหมือนกันเนาะ FC ก็แคปหน้าจอได้นะคะว่าเอาฟอร์มกอไหนนะคะใต้ล่างเขาก็สวยนะคะ สวยทุกกอทุกกระถางค่ะนี่นะคะป้าแมวพาดูนะ กระถางละ50 บาทนะคะ ดูฟอร์มกอไปด้วยว่าชอบฟอร์มกอไหนนะ นี่นะคะ กระถางละ50 บาททุกกระถางนะคะสีทองมันยุ่งตลอดเลยนะเนี่ยสีทองเนี่ย นะป้าแมวพาดูนะคะทุกกระถาง ฟอร์มกอละ50 บาทจ้ะ นี่นะคะ
มันหนีบเลยนะ
ถึงจะเขียวเขาก็ กัดสีนะคะเล่นสีออกมานะเขาไม่ได้เขียวแบบนี้นะคะ
เป็นปูที่
ดูใบนี้สิเขากัดออกมาจากเขียวเขียวเขียวปีเลยนะคะใบเนี้ยกระถางนี้นะคะเฉพาะ อันนี้นะคะเขาเขียวเลยค่ะ ข้างล่างเป็นฟอร์มกอนะคะมี2ต้นนะนี่ค่ะเดี๋ยวเขาก็กัดออกมาอีกนะคะกระถางนี้นะคะทุกกระถาง50 บาทนะจ๊ะ นะคะอันนี้ก็มี3ต้น4ต้นเลยแล้วแต่ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ ชอบฟอร์มกอไหนแคปหน้าจอหรือให้ป้าแมววิดีโอคอลหาป้าแมวได้นะคะ0932861189ได้ทั้ง2เบอร์นะคะป้าแมว ถนัดเบอร์นี้เบอร์เดียวเนาะแต่มันมาอีกเบอร์มัน064อะไรนี่แหละนี่นะคะเขียวเขาจะกัด เริ่มกัดออกมาแบบนี้นะคะเป็นรอยเป็นลายด่างทุกใบนะคะ กระถางนี้มีเพชรพันล้านมีเพชรพิรุณแล้วก็อันนี้เหมือนวัวแดงนะ ค่ะอันนี้ก็มีมิ่งมงคลอันนี้ อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ป้าแมวก็ยังไม่แน่ใจเลยต้องลุ้นกันต่อไปค่ะกระถางนี้นะคะนี่ก็เป็นฟอร์มกอนะคะนี่เป็นลูกไม้สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นฟอร์มกอ นี่ อันนี้เป็นใบยาวนะคะใบยาว ป้าแมวพาดูนะคะสวยๆทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม กระถางละ50 บาทนะคะด้านนี้นะนี่นะคะ สวยๆทุกกระถางค่ะ ทำไมถุงทองอยากออกกล้องถุงทองมา สวัสดีก่อน ดื้อจริงๆถุงทอง ค่ะมาด้านนี้นะคะมีด้านนี้เป็นของฝากจ้ะ ไหลด่างนะคะไหลด่างอยู่ที่ กระถางละ50 บาทนะคะไหลด่างนะออมชมพูก็ เขาขายให้30 บาทนะคะออมชมพูนะคะ30 บาทนะออมชมพูค่ะ30 บาทส่วนไหลด่าง50 บาทจ้ะนะคะ นี้ แม่ก็ลืมชื่อเลยท่านผู้ชมจำชื่อได้ก็บอกว่าแมวนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะตัวนี้นะ น่าจะเป็นไอ้อะไร อะไรเนี่ยถุงทอง เดี๋ยวป้าแมวบอกชื่อนะป้าแมวก็ลืมชื่อ <laughs> ฝนก็มืดมาแล้วเดี๋ยวป้าแมวนำเสนอก่อนอันนี้ ที่ของฝากนะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนไม่ค่อยถนัดบอล อันนี้ค่ะเขาเรียกอะไรเนี่ย Milky Way Milky Way นะคะ Milky Way กระถางละ100 บาทนะคะมี2กระถางนะคะอันนี้ฝากมาขายนะคะ Milky Way Milky Way นะคะ กระถางละ100 บาท เป็นบอลด่างนะคะค่ะส่วนหงสุวรรณของป้าแมวฟอร์มที่กัดสีสวยๆแบบนี้อยู่ที่70 บาทนะคะ แบบนี้50 บาทนะคะที่ยังไม่กัดสี50 บาทจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้เป็นบอนใบยาวนะคะบอนใบยาวเคยขายไปนานแล้วเนาะเป็นฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอ70 บาทนะคะฟอร์มกอค่ะหนุมานจองถนนด้านนี้ค่ะ นี่นะคะมี2ใบ3ใบอยู่อย่างนี้70 บาทนะคะกระถางละ70 บาทนะคะหนุมานจองถนนนะคะดูเลยนะคะดูตรงนี้นะ70 บาทแล้วก็หนุมานจองถนน คู่กับอะไรเนี่ย กรุงไกเซอร์หรือเดนมาร์ก70 บาทนะคะด้านนี้นะค่ะหงเหิน มีกระถางเดียวนะคะ70 บาทค่ะ แล้วก็มาไก่สุกสงวนค่ะไก่สุกสงวน ในกระถางมี2ต้นนะคะ2ต้นทุกกระถางนะคะ2ต้นทุกกระถางค่ะไก่สุกสงวนยังไม่กัดสีนะคะ กระถางละ70 บาทเหมือนกันจ้ะนะคะ ค่ะต่อมาด้านนี้โอ้โหเละ ต่อมาด้านนี้ เป็นเดี๋ยวเป็นนารายณ์เรืองภพนะคะนารายณ์เรืองภพด้านนี้เป็นของฝากนะคะของฝาก เป็นนารายณ์เรืองภพจ้ะกระถางละ70 บาทนะคะนารายณ์เรืองภพจะกัดสีแล้วนะนารายณ์เรืองภพนะคะจะกัดสีแล้วกระถางละ70 บาทจ้ะกวนอิมก็70 บาทนะคะรวมกับนารายณ์เรืองภพได้นะคะ3กระถาง200นะกวนอิมไซส์ใหญ่แล้วนะเนี่ย นี่นะคะ นารายณ์เรืองภพก็ไซส์ใหญ่นะคะ ไหนดูสิ มี2ใบกับ3ใบนะคะเพราะว่าเขาไซส์ใหญ่นะคะเริ่มกัดสีแล้วเขาสูงมาก นารายณ์เรืองภพนะคะ70 บาทกวนอิม70 บาทจ้ะ ค่อยเดินเข้าไป มาด้านนี้ ด้านนี้เป็นพระพันวษาค่ะพระพันวษานะคะพระพันวษากับนางไหมนะคะ พระพันวษากับนางไหมอยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะกระถางละ70 บาทพระพันวษาก็70 บาทนางไหมก็70 บาทนะคะนะคะป้าแมวค่ะดูนะคะ ค่ะบางกระถางก็มี4ใบบางกระถางก็มี3ใบนะคะราคา70 บาทจ้ะ พระพันวษามี3ใบกับ4ใบนะคะ70 บาทค่ะต่อมาด้านนี้เป็นรวยล้นฟ้าอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูก่อน3กระถาง4กระถางตรงด้านนี้นะคะ4กระถางตรงหน้าจอป้าแมวนี้นะคะ4กระถางนี้กระถางละ50 บาทนะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ ต้นแม่เขาเป็นแบบนี้นะคะรวยล้นฟ้าเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะรวยล้นฟ้าค่ะ4กระถางนี้อยู่ที่กระถางละ50 บาทนะคะด้านนี้เขาสูงมาแล้วใหญ่มาแล้วอยู่ที่70 บาทนะคะมี50 บาทกับ70 บาทค่ะรวยล้นฟ้านะ นาคราชนาคราช ต้นนี้เอาไปอยู่ที่80 บาทนะคะบอนสีนาคราชนะคะ ค่ะต่อมาเป็นผีเสื้อสมุทร70 บาทจ้ะจอมทัพเหลือต้นเดียวขอ80 บาทนะคะต้นใหญ่แล้วนะ80 บาท ดาวเพียงดินเหลือ2ต้นนะคะดาวเพียงดิน2ต้นกระถางละ80 บาท ส่วนไก่ชวนประคองของป้าแมว ขายให้อยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะ70 บาทค่ะ ต่อมาเป็นคุณหญิงสวยๆคุณหญิง70 บาทไอยเลศ70 บาทนะคะกระถางละ70 บาทค่ะ นะคะ ด้านนี้เป็นชายชน เดี๋ยวก่อน นี่เลย ชายชนรุ่นป้าย3กระถางมี3กระถางนะคะกระถางละ50 บาทนะคะรุ่นป้ายนะกระถางละ50 บาทอันนี้สูงมาแล้วก็ขอ70 บาทนะคะต้นใหญ่มาแล้วขอ70 บาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นสาวสันกำแพงค่ะสาวสันกำแพงมี3ใบบ้างนะคะ3ใบส่วนมากจะเป็น3ใบ2ใบ1หลอดนะคะสาวสันกำแพงนะคะราคา70บาทจ้ะ สาวเมืองสิงห์เหลือ2กระถางนะคะสาวเมืองสิงห์เหลือ2กระถางกระถางละ100บาทนะคะสาวเมืองสิงห์ค่ะ ค่ะตอนด้านนี้เป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวัง นี่นะคะต้นแม่เป็นแบบนี้นะคะพญาพันวัง พญาพันวังป้าแมวขายให้อยู่ที่ กระถางละ70บาทค่ะเหลือแค่นี้แล้วค่ะหมดแล้วค่ะเหลือจากน้ำแค่นี้แล้วค่ะ กระถางละ70บาทนะคะพญาพันวังนะ ต่อมาหนุมานจองถนน หนุมานจองถนนกัดสีแล้วจะสวยแบบนี้นะคะหนุมานจองถนนนะคะนี่เป็นหนุมานจองถนนที่กัดสีเต็มแล้วนะคะ ด้านนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ100บาทนะคะหนุมานจองถนนนะ หนุมานอมพับพาไซส์แบบนี้เลยมี4ใบนะคะ4ใบใหญ่แล้วนะ4ใบใหญ่แล้วก็100บาทนะคะ100บาทนะคะ หนุมานอมพับพา100บาทหนุมานจองถนน ไซส์ใหญ่นะคะนี่ อันนี้ถึงไซส์เล็ก3ใบ4ใบนะคะก็กัดสีมาแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะหนุมานจองถนนนะคะกัดสีมาแล้วนะ กัดสีทุกกระถางค่ะ หนุมานจองถนนนะคะนี่กัดสีสวยๆเลย เริ่มกัดสีเหมือนแม่แล้วนะคะ กระถางละ100บาทจ้าหนุมานจองถนนนะคะส่วนกวนอู ก็อยู่ที่40บาทนะคะกวนอู40บาทจ้ะ อันนี้นะคะต้นแม่หนุมานจองถนนนะกัดสีเต็มสวยมากค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นพระลักษณ์ไซส์ใหญ่นะคะพระลักษณ์ เดี๋ยวแม่มาดูนี่นะคะชื่อพระลักษณ์นะ พระลักษณ์ค่ะ ไซส์นี้ป้าแมวขอ อยู่ที่100บาทนะคะไซส์นี้ป้าแมวขออยู่ที่100บาทนะคะพระลักษณ์นะคะ มีต้นนี้นางสวาหะอยู่1ต้นค่ะนางสวาหะ100บาทจ้า ปีกกินนารี ขอ100บาทจ้ะปีกกินนารี100บาทจ้ะ เทพกนกเหลือกระถางเดียวแล้วค่ะ100บาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้ มาทางนี้เลย หนุมานไซส์ใหญ่ๆตัวนี้ต้นนี้ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นะ เอาไว้ข้างในก็ได้ นี่นะคะไซส์ใหญ่ FC ดูที่ใบนะคะดูที่ใบนะไซส์ใหญ่นะคะ นี่นะคะ ไซส์นี้ ป้าแมวขออยู่ที่ เอา150ไปแล้วกันค่ะขอ150นะคะค่ะ ด้านนี้เป็นไก่ที่เหลือ จากน้ำค่ะไก่นะคะไก่อัมพันธ์ป้าแมวนะไก่อัมพันธ์ค่ะกระถางละ150บาทนะคะไก่อัมพันธ์นะคะเหลือแค่นี้แล้วนะ ด้านนี้เป็นพญาสุรเสนนะคะพญาสุรเสน ใต้ใบเขาจะมีหูนะคะใต้ใบเกิดหูมาแล้วนะคะนี่นะคะเกิดหูใต้ใบแล้วนะกระถางละ150บาทค่ะพญาสุรเสนนะคะกระถางละ150บาท ค่ะต่อมาด้านนี้เทพอักษราลุ้นด่างนะคะต้นนี้เป็นเทพอักษราลุ้นด่างนะคะเหลือต้นเดียวแล้วนะมีต้นเดียวนะคะต้นนี้นะเทพอักษราลุ้นด่างอยู่ที่100 บาทจ้ะ เดี๋ยวป้าแมวค่อยๆจับดีกว่าเนาะมันติดกันไปหมดเลย อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะคะด้านนี้นะ เดี๋ยวจับรวม นี่นะคะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างอยู่ที่กระถางละ100 บาทค่ะมี2กระถางนะคะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างมี2กระถางค่ะกระถางละ100 บาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้เป็นเศรษฐีพันล้านค่ะเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างนะคะ100 บาทเหมือนกันค่ะเศรษฐีพันล้านมีอยู่ที่4กระถางนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะนี่นะคะเศรษฐีพันล้านอันนี้เป็นพรเจ้าสัวลุ้นด่างค่ะพรเจ้าสัวมี2กระถางค่ะ พรเจ้าสัวมี2กระถางกระถางละ100 บาทนะคะพรเจ้าสัวค่ะพรเจ้าสัวเศรษฐีพันล้านเพชรเจ็ดสีอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะจ๊ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ มาด้านนี้เป็นรัตนสินลุ้นป้าย ป้าแมวขายให้80 บาทนะคะ ค่ะส่วนขุนศรีโคจโคง80 บาทค่ะเหลือกระถางเดียวจ้ะ ค่ะแล้วก็มาด้านนี้ เป็นเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างค่ะเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างอยู่ที่100 บาทนะคะ ส่วนด้านนี้เจ้าจักรพรรดิเป็นฟอร์มกอนะคะเจ้าจักรพรรดิเป็นฟอร์มกอนี่นะคะป้าแมวขายให้150 บาทค่ะฟอร์มกอนะคะมี2ต้นนะมี2ต้นนะคะเจ้าจักรพรรดิฟอร์มกอนางกิรินีฟอร์มกอก็150 บาทค่ะ อันนี้ยักษ์อะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ค่ะเป็น ป้าแมวขายให้150 บาทนะคะมี2กระถางนะคะจำชื่อไม่ได้จริงๆนี่นะคะมี2กระถางค่ะกระถางละ150 บาทจ้ะ ส่วนมาด้านนี้นะคะเป็นกุมภกันนะคะกุมภกันมีสองต้นใน1กระถางนะคะ2ต้นป้าแมวขายให้150 บาทจ้ะ อุ้ย ต้นไม้ล้มส่วนด้านนี้มณีรัตนา นะคะมีนางไหมปนด้วยกระถางนี้ป้าแมวขอ100 บาทนะคะปนนางไหมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็มณีรัตนาค่ะ มีชายชนปนด้วยนะคะชายชนรุ่นป้าย100 บาทนะคะมณีรัตนามี2กระถางค่ะ100 บาทกระถางละ100 บาทจ้ะ ปลาบูทองเหลือกระถางเดียวนะคะปลาบูทองขายให้ไป150 บาทค่ะปลาบูทองนะคะ150 บาท ส่วนด้านนี้เป็นไผ่มณฑาทองนะคะใบเขาจะยาวนะคะใบเขาจะยาวมากค่ะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะไผ่มณฑาทองจ้ะ ส่วนด้านนี้ เป็นมะขวาน ขออภัยค่ะพระนครนะคะพระนครค่ะ พระนครอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะพระนครอยู่ที่กระถางละ150 บาทจ้ะ อันนี้เป็นพระโมคคัลลานะคะกระถางละ100 บาทจ้ะพระโมคคัลลากระถางละ100 บาทเหลือ2กระถางจ้ะ มาด้านนี้เหลืองด่างเกยชัยนี่ต้นแม่นะคะนี่ต้นแม่ ต้นนี้นี่นะคะด่างมาแล้วนะคะด่างแบบนี้นะคะอยู่ที่กระถางละ500 บาทนะมี2กระถางนะคะเหลืองด่างเกยชัยค่ะมี2กระถางนะคะกระถางละ500 บาทจ้ะ ค่ะ ด้านนี้มาเป็นยักษ์ปักหลั่นนะคะยักษ์ปักหลั่นมาแล้วนะยักษ์ปักหลั่นมาแล้วค่ะมี2กระถางนะคะ อันนี้ไซส์โตแล้วไซส์นี้นะคะ ป้าแมวปล่อยให้อยู่ที่150 บาทนะคะมี2กระถางนะคะ ด้านนี้เป็นหนุมานเชิญธงค่ะหนุมานเชิญธงนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่ กระถางละ400 บาทนะคะหนุมานเชิญธง ด้านนี้มาเป็นสีมหาโพธิ์ นี่นะคะป้ายสวยเลยเนี่ยค่ะฮาร์ปมาเลยนะคะกระถางนี้ป้าแมวขอ250 บาทนะคะป้ายฮาร์ปครึ่งใบเลยนะคะ250 บาทค่ะส่วนด้านนี้กัดสีแบบนี้แล้วนะคะป้าแมวขายให้อยู่200 บาทนะคะมี2กระถางนะคะกระถางละ200 บาทสีมหาโพธิ์นะคะสวยมากค่ะ ถ้าเขามีโอกาสป้ายเขาก็จะป้ายแบบนี้นะคะป้ายครึ่งแบบนี้เลยนะคะกระถางนี้ขอ250 บาทส่วนแบบนี้ขอ200 บาทนะคะกระถางละ200 บาทจ้ะ สีมหาโพธิ์นะคะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็น ตะเคียนทองนะคะตะเคียนทองอยู่ที่กระถางละ200 บาทค่ะตะเคียนทองนะคะอยู่ที่กระถางละ200 บาททุกกระถางนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ ค่ะเพชรเจ็ดสีด่างต้นนี้นะคะด่างต้นนี้แล้วป้าแมวปล่อยให้อยู่ที่กระถางละ500 บาทนะคะด่างแบบนี้นะคะ อันนี้มีด่างติดปลายมาแบบนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่150 บาทนะคะกระถางนี้แบบนี้นะคะติดปลายแบบนี้นะ150 บาทจ้ะ อันนี้ลุ้นป้ายนะคะลุ้นป้ายแต่มีติดด่างไปปลายมานะคะอยู่ที่100 บาทนะคะกระถางนี้จ้ะ อันนี้เป็นหงดารุณนะคะหงดารุณเขาจะกัดสีแบบนี้นะคะนี่นะคะหงดารุณจะกัดสีแบบนี้จ้ะ นี่นะคะหงดารุณนะคะอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะมีแค่นี้แล้วนะหงดารุณนะคะ150 บาทค่ะ ค่ะส่วนเจ้าจักรพรรดิป้ายสวยๆเลยนะคะป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ใบมันพันกัน แบบนี้นะคะอยู่ที่กระถางละ350 บาทนะคะเจ้าจักรพรรดิป้ายค่ะสวยๆเลย มาด้านนี้เหลือ2กระถางแล้วอันนี้หลุดจองนะคะหลุดจองนะไม่ใช่ว่า เขาเอฟแล้วแต่หลุดจองนะคะกระถางนี้เป็นพุ่มเลยเนี่ยนะคะบันดาลทรัพย์นะคะท่านผู้ชมบันดาลทรัพย์นะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่350 บาทนะคะบันดาลทรัพย์นะคะกระถางนี้เป็นฟอร์มกอใหญ่นะคะ350 บาท แล้วก็มีบันดาลทรัพย์ กระถางนี้อยู่ที่ ไม่แน่ใจแต่ว่าที่เห็นคือมันน่าจะเป็น2ต้นถ้าไม่2ต้นก็3ต้นนะคะกระถางนี้นะคะกระถางนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่200 บาทนะคะกระถางนี้นะ200 บาท ต่อมาเป็นมนต์สวรรค์นะคะมนต์สวรรค์เริ่มกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ กระถางละ150 บาททุกกระถางนะคะนี่อันนี้ก็มี3ใบแล้วนะคะเข้าอันนี้4ใบนะคะนี่มาแมวจิ้มมาดูนะคะ4ใบแล้วนะคะ อันนี้ใบหนึ่งกับ1หลอดนะคะมนต์สวรรค์สวยมากนะคะ มนต์สวรรค์สวยๆนี่พริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือ กระถางละ100 บาทนะคะพริกกับเกลือนะคะ นี่นะคะชอบพริกกับเกลือก็บอกป้าแมวได้นะคะมนต์สวรรค์อยู่ที่150 บาทค่ะ มาด้านนี้ชมพูทวีป2ใบป้าย ป้าแมวขายให้อยู่ที่250 บาทนะคะ2ใบนี้นะคะป้ายแล้วนะคะป้ายสวยด้วยด้าน ถ้าทางน่าจะป้ายโหดด้วยล่ะเนี่ยนะพ่อแม่เขาป้ายค่ะนี่นะคะชมพูทวีปสวยๆเลยนะคะเป็นแถวๆเลยนะคะไซส์ตั้งแม่นะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ600 บาทนะคะชมพูทวีปสวยๆแบบนี้เลยนะ600 บาทจ้ะ นี่นะคะสวยๆเลยป้ายสวยๆ ทุกกระถางเลยนะคะซูมให้ดูได้เลยนะ ไม่ใช่เบบีนะคะสวยๆทุกกระถางเลยค่ะโหลดใหม่ออกมาป้ายฮาร์ปสวยเลย นะคะ นี่นะ สวยๆเลยค่ะ ด้านนี้เป็นรัตนสินนะคะรัตนสิน วันนี้รัตนสินมีมากระสงกระถางนะคะรัตนสิน กระถางนี้ป้ายสวยแบบนี้ป้าแมวขอให้อยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาทค่ะ กระถางนี้ ก็สวยเหมือนกันให้250 บาทนะคะ250 บาทกับ300 บาทนะคะแล้วมีด้านนี้ เหมือนจะหลุดจองนะคะกระถางนี้ป้าแมวเคยบอกไปอยู่ที่200 บาทนะคะถ้า FC ยังอยู่ติดต่อป้าแมวมานะคะป้าแมวยังขายให้ราคาเดิมนะคะถ้าท่านไม่ F แล้วป้าแมวปล่อยคนอื่นนะคะกระถางนี้นะ ด้านนี้เป็น อับสรนะคะอับสรสวยมากค่ะกระถางนี้นะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทจ้ะ ค่ะ ด้านนี้เป็นเทพสายลุงนะคะนี่นะคะเทพสายลุงสวยๆแบบนี้เลยอยู่ที่กระถางละ500 บาทจ้ะเทพสายลุงนะคะกระถางละ500 บาท ด้านนี้ กระถางนี้เป็นนาลีสยามนะคะนาลีสยามป้าแมวขายให้อยู่ที่350 บาทนะคะนาลีสยามค่ะ350 บาท มาด้านนี้นะคะเป็นชายชนของป้าแมวนะคะป้ายสวยเลยนะคะป้ายสวยทุกใบนะนี่สวยทุกใบเลยนะคะ สวยทุกกระถางนะคะป้าแมวพาชมก่อนนะคะ นะคะสวยๆทุกกระถางจ้ะ เห็นไหมคะ อยู่ที่กระถางละ200 บาททุกกระถางนะคะ ชายชนของป้าแมวนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ กระถางละ200 บาททุกกระถางจากชายชนป้ายสวยนะคะ แคปหน้าจอมาได้นะคะ ชอบกระถางไหนนะคะ แคปหน้าจอมาได้เลยค่ะ ป้ายสวยๆนะคะ ทุกกระถางค่ะ200 บาทจ้ะ ด้านนี้ก็เป็นอัปสรสวรรค์ที่ ลุ้นป้ายนะคะนี่ลุ้นป้ายอัปสรสวรรค์นะคะเขาจะมีแดงแบบนี้นะคะ แดงออกมาแบบนี้บ้าง แบบนี้บ้างนะคะ เหลืออยู่4กระถางนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะ กระถางละ100 บาทจ้ะ นี่นะคะ สวยๆทุกกระถางเลยค่ะ กระถางละ100 บาทจ้ะ นะคะเป็นอัปสรสวรรค์ลุ้นป้ายนะคะ ส่วนนางรากสดของป้าแมวอยู่นี่นะคะ แบบนี้นะคะ อยู่ที่250 บาทค่ะ นี่นะคะ นางรากสดนะคะ กระถางละ250 บาทนะคะ นะคะ250 บาทนะคะ นางรากสดของป้าแมวจ้ะเป็นบอนสีสวยๆ ของป้าแมวนะคะ นี่ป้าแมวพามาชมอันนี้เป็นง้าวกวนอูนะคะผู้ชมง้าวกวนอูเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกวนอูใบเขาจะตรงเขาไม่มีหยักมากนะคะ นี่เป็นง้าวกวนอูนะคะง้าวกวนอูจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะง้าวกวนอูค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ใบเขาจะหยักริ้วแบบนี้นะ นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็ขอจบไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ วันนี้ป้าแมวก็ดูสิน้ำยังขุ่นอยู่เลยป้าแมวก็ มาลื้อไปหมดเลยค่ะผู้ชมขามันท่วมเต็มแล้วก็ บอนบางอันก็โดนแบบลมมันพัดนะเนาะ มันก็โค่นล้มจมไป ตามธรรมดาค่ะ เพราะว่าลมมันพัดมาเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นแม่พันธุ์ผีเสื้อของสมุทรของไอผีเสื้อสมุทรของป้าแมวนะคะป้าแมวเก็บไว้ให้ FC ทุกท่านได้ดูนะคะผีเสื้อสมุทรของเรามันจะสวยแบบนี้ค่ะพอกัดสีเต็มๆแล้วนะคะเขาจะสวยมากค่ะนี่นะคะ นี่ก็เป็นต้นของไก่ทองธรรมดาที่ป้าแมวขายให้ FC ไปนะคะนี่นะคะ นี่เป็นต้นแม่หนุมานจองถนนค่ะ นี่เป็นต้นแม่ของพญาสุรเสนค่ะ ใต้ใบเขาจะมีหูสวยงามค่ะพญาสุรเสนนะคะ เดี๋ยวให้มันเดินได้มากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวป้าแมวจะพาชมสวนของป้าแมวอีกนะคะป้าแมวขอจบ ไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ ขอสวัสดี FC ทุกท่านจ้าสวัสดีนะคะ